หลักไวยากรณ์มินนะโนะนิฮงโกะบทที่หนึ่งข้อหก คำต่อท้ายชื่อหรือนามสกุล คำต่อท้ายชื่อหรือนามสกุลที่ได้ยินบ่อยๆ ก็จะมีคำต่อไปนี้นะคะ สมะ ซัง จัง คุง คำต่อท้ายชื่อหรือนามสกุลนะคะ จะใช้เมื่อเรียกชื่อหรือนามสกุลของคู่สนทนาหรือบุรุษที่สาม ไม่ใช้คำเหล่านี้ต่อท้ายชื่อหรือนามสกุลของผู้พูด ก็คือเวลาเราเรียกแทนตัวเองก็อาจจะใช้คำว่าวาตาชิที่แปลว่าฉัน หรือเรียกชื่อตัวเองไปเลยแล้วก็ตามด้วยเดสึเพื่อความสุภาพ แล้วก็ไม่ต้องเอาคำเหล่านี้มาต่อท้ายชื่อตัวเองนะคะ คนญี่ปุ่นจะนิยมเรียกนามสกุลแล้วก็ตามด้วยคำต่อท้ายเหล่านี้นะคะ คนญี่ปุ่นเขาจะไม่เรียกชื่อจริงกัน ต้องเป็นคนสนิทหรือคนในครอบครัวถึงจะเรียกชื่อค่ะ